สวัสดีครับมื้อนี้น้องยูรินะครับผมสิเฮ็ดผัดกะเพราหมูนะครับผม เดี๋ยวเราขั้นตอนแรกมาซอยก่อนนะครับผมซอยหมู เดี๋ยวสิซอยเนื้อก่อนเด้อครับผมแม่ๆครับ ตอนนี้ก็ซอยอ่าหมูแล้วก็ซอยแครอทเสร็จแล้วเด้อครับผม ขออนุญาตเตรียมของก่อนเด้อครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วเบิดแล้วเด้อครับผมเตรียมแบบแนวปรุงแนวหยังนะครับผม บ้านน้องยูริมักกินใส่ซุมแบบแครอทถั่วฝักยาวเด้อครับผม มีแม่ๆผู้ใดมักกินเฮียงน้องยูริบ่น้อครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ก่อนเด้อครับ ถั่วฝักยาวนะครับผม
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
คิดเอา
ตอนนี้ก็เฮ็ดอันนี้แล้วเด้อครับผม ซอยถั่วฝักยาวเด้อครับ เดี๋ยวน้องยูริสิพาไปเก็บใบกะเพราเด้อครับผม เก็บอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ตอนนี้เก็บใบกะเพราแล้วเด้อครับผม วันนี้ทำผัดกะเพรา ผัดกะเพราสู่น้องยูกิกับยายกินนะครับผม สู่ซุคนแหละครับ ผู้ใดอยากกินก็มาบ้านน้องยูริได้เด้อ ตอนนี้เราก็ได้ใบกะเพรานี่พอสมควรแล้วเด้อครับแม่ๆครับ เดี๋ยวน้องยูริสิไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมแนวอื่นกันเด้อครับแม่ๆครับ ครับผมตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ทุกๆอย่างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งกระทะ ว่าสิผัดกะเพราครับผม ตอนขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันหน่อยๆก่อนนะครับ อันพวกเขาให้ไปเติมเอานะครับผมแม่ตอนนี้ฝนกระตกค่ำเลยนะครับผมฝนตกแข้งหลังบ้านอยู่ก็ได้นะครับแม่ครับเพราะว่าหัวกันนะครับได้ยินเสียงบ่เนาะเราตั้งกระทะก่อนนะครับ แล้วก็เอาพริกลงกับกระเทียมที่โขลกนะครับผัดให้หอมนี่นะครับผมตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผัดกะเพราสไตล์บ้านน้องยูรินะครับเผ็ดแบบบ่เผ็ดด้วยครับแม่ๆครับ บ้านนี่มีเด็กน้อยนะครับ ตอนกะใหญ่ๆ <laughs> นี่ครับปาดผู้ใดอยากกินมาบ้านน้องยูรินะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปจั่งซี้ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ